สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงคำว่าที่ผลิตเงิน ท่านผู้ชมคิดถึงอะไรบ้างครับ ก็อาจจะคิดถึงเรื่องของ k-my funds ในการซื้อกองทุน อย่างเช่นที่ผมเคยแนะนำไป หรือว่าท่านอาจจะนึกถึงหุ้น ซึ่งตอนนี้ผมเองก็ขายพอร์ตล้างหุ้นอยู่ เพราะว่ามันตกหนัก <laughs> ดูจากกราฟแล้วถ้าจะไม่รอด หรือว่าท่านจะนึกถึงเรื่องบิทคอยน์ซึ่งเมื่อเช้านี้ดูในพอร์ตผมเองก็ขึ้นไปถึง 35,000 ตอนนี้มันก็ตกลงมาตามสภาพตลาด โดยเฉพาะเหรียญ kub นี่ก็เพิ่งขายออกไป ก็มองให้ขำๆนะครับ อย่าไปคิดอะไรมาก เหรียญอื่นก็ขึ้น เหรียญนี้ก็ลง ขณะที่เมื่อวานนี้เหรียญ kub ขึ้นเหรียญอื่นเขาก็ลงนะครับ ตอนนี้เหรียญ kub ลงเหรียญอื่นขึ้นนะครับ เป็นเรื่องปกติครับ เราก็ให้มองเป็นเรื่องขำๆนะครับ กองทุนรวมตัวเมื่อสักครู่นี้เราก็ อันนี้เป็นเรื่องของกองทุนรวมนะครับ เป็นหน้าพอร์ต อย่างตัวเนี้ยเราก็เอาไว้กินปันผลที่มันเป็นกองทุนมันจะตกมันจะอะไรแดงๆเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจมันมาก เรามีหน้าที่ฝากตังค์กินดอกเบี้ย กินปันผลครับ ส่วนตัวบิทคอยน์ก็เอาไว้ซื้อขายให้มันตื่นเต้นมีความเร้าใจในชีวิตบ้าง ชีวิตจะได้มีรสชาติครับ แล้วส่วนเรื่องหุ้นนี่ก็ยิ่งตื่นเต้นใหญ่เลย อันนี้ไม่หวือหวาแบบบิทคอยน์แต่ก็เลือกตัวที่มันดูจากกราฟแล้วมันโอเค ผมก็ได้เคยเปิดให้ดูเมื่อคลิปก่อนๆแล้วจะไม่อธิบายมากนะครับ ก็เนี่ยมันตัดลงมาแล้วเราก็ขายนะครับ ก็จบนะครับ เราก็เป็นทางเลือกชีวิต บางท่านอาจจะมีวิธีการที่จะได้มาซึ่งรายได้พิเศษหรือว่าผลกำไรที่ไม่เหมือนกับแนวที่ผมแนะนำไว้ในคลิปในช่องแอปในช่องปั้นน้ำเป็นตัวคุณนะครับ แต่ว่าก็เป็นความถนัดของแต่ละท่านที่ไม่เหมือนกัน ของผมนี่ผมค่อนข้างจะมีความรู้สึกว่าสามารถสร้างรายได้เสริมจากการซื้อกองทุน ปันผลแล้วก็ซื้อหุ้น รอจังหวะแต่ส่วนใหญ่หลังๆก็เป็นปันผลเป็นหลักเพราะเราปลอดภัยไว้ก่อน เราไม่ต้องไปคอยดูทั้งวันเพราะเราเองก็มีงานประจำ เราก็จะไม่มีเวลาไปดู จ้องทั้งวันนะครับเพราะงานยุ่ง แล้วก็ใช้วิธีว่าพอตกเย็นๆค่ำๆเราก็มาดู พอวันเสาร์อาทิตย์เราก็มีเวลาดูเยอะหน่อยเสาร์อาทิตย์ถ้าเป็นพวกหุ้นเนี่ย เราดูไม่ทันเพราะว่า ถ้าเป็นพอร์ตหุ้นเนี่ย มันจะมี ซื้อขายเฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญบิตคอยน์เนี่ยหรือเหรียญดิจิตอลอื่นๆเนี่ย เราสามารถซื้อได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยถ้าระบบไม่ล่ม นี่เป็นข้อดีนะครับ เมื่อนั้นเราจะลงทุนเราก็สามารถลงทุนได้ 24 ชั่วโมง ถ้าเราไม่อยากลงทุนในหุ้นเราก็มาลงทุนในเหรียญบิตคอยน์ก็ได้ มีให้หลายหลายเหรียญให้เลือกนะครับก็ดูจังหวะดีๆศึกษาเหรียญที่เราจะลงดีๆ ก็จะช่วยให้เรามีรายได้พิเศษมีกำไร ลดความเสี่ยงได้แล้วก็ไม่ต้องมานั่งเครียด ว่า มันจะขึ้นจะลงถ้าเรา มีความเชื่อมั่นเราศึกษามาอย่างดีแล้วเราก็ไม่ต้องหวั่นไหว ใครจะว่าบิตคอยน์ไม่ดีก็ไม่ต้องหวั่นไหวครับ เหมือนหุ้นนะฮะคนที่เขาได้กำไรหุ้นเขาก็มีเยอะ ใครจะว่าไงเขาก็ไม่หวั่นไหว นะครับเพราะเขามีเทคนิคเฉพาะตัวที่เขาสามารถทำกำไรได้ เหมือนกองทุนเหมือนกันผมก็ไม่หวั่นไหวเหมือนกันเพราะผมไม่ได้คิดจะลงแบบบิตคอยน์กองทุนก็ ซื้อแล้วถือยาวนะครับ จุดหมายไม่เหมือนกันอย่างถ้าหน่วยงานไหนมีสหกรณ์กินปันผลอย่างมากปันผลก็ ปีละไม่เกิน5ถึงอย่างมากเอาไม่เกิน10อ่ะหลังๆไม่เกินสูงสุดละ ก็กินปันผลไปแล้วก็เอาเงินตัวนั้นมาลงทุนต่อ เราก็ไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะมากน้อย เชื่อว่าทุกคนน่ะสามารถเก็บเงินได้ไม่ว่าจะมีเงินเดือนเท่าไหร่ มีเงินเดือน10 บาทก็เก็บเงินได้ถ้ารู้จักเก็บมันเป็นนิสัยส่วนบุคคลนะครับเป็นวินัยการเงินส่วนบุคคลซึ่งผมขอย้ำว่า ท่านใดที่บอกเก็บเงินไม่ได้เนี่ย ถ้าฝึกจากการมีเงินสักสมมติเงินเดือน10,000เนี่ย เราตั้งใจจะเก็บสัก1,000นะแล้วก็เก็บมาลงทุนพวกนี้ อาจจะเป็นบิตคอยน์ลงทุนสักอ้าวพูดมากมันเริ่มบอกพอละ เฮ้ย <laughs> สมมุติจะลงบิตคอยน์สักเดือนละ500แล้วก็กันไปเลยเดือนละ500ไอ้500แล้วก็แบ่งอย่างละ100ลงตัวละ100อาจจะลง บิตคอยน์ btc 100 บาท ETH Ethereum 100 บาท kub ครับเหรียญครับ100 บาท เหรียญอะไรที่มันหวือหวาแล้วเหรียญ JFIN ของ JMart อย่างเงี้ย JFIN เข้ามาจาก JMart ที่ขายอุปกรณ์มือถือเนี่ยเขาร่วมกับ บริษัท FinTech เนี่ยแล้วก็อีกบริษัทนึงผมจำชื่อไม่ได้สามบริษัทเนี่ยเขาร่วมกัน แล้วเขาก็ทำเหรียญอะไรของเขาออกมาเนี่ย มาแล้วรู้สึกว่า คุณบอยท่าพระจันทร์เนี่ย เป็น คนที่ถือหุ้นของบริษัทเจมาร์ทด้วย ก็น่าจะ มีส่วน <coughs> คุณบอยนี่ก็เป็นเซียนหุ้น ผมก็ติดตาม ช่องของเขาอยู่ ก็ นั่นแหละครับ ก็เขาก็รู้จักลงทุนเหมือนกัน ขนาดเขามีตังค์เขารวยแล้วก็ยังลงทุน เขาก็สนุกของเราก็เหมือนกันเราไม่ได้รวยอย่างนั้น แต่ว่าเราก็ มีวิธีลงทุนของเราแบบไม่เครียด เราก็ เป็นเทคนิคของแต่ละคน อย่าง ถ้าใครลงทุนของ bitkub เนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันจะมีเมนู Top Gainer เนี่ย เราจะดูว่าเหรียญไหนมันขึ้นมันลงแล้วก็มาดูตรงนี้ ถ้าเหรียญไหนมันขึ้นมากๆ เปอร์เซ็นต์ขวามือมันก็จะ ขออภัย ถ้าเหรียญไหนมันขึ้นมากๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์ขวามือมันก็จะขึ้น อย่างเมื่อวานเหรียญ kub ขึ้นต้อง100กว่าเปอร์เซ็นต์2วันติด3วันติดเนี่ย แล้วก็จะขึ้นข้างขวาจาก 9% แล้วก็จะเป็น100กว่าเปอร์เซ็นต์ สังเกตว่าตอนนี้เหรียญ kub ก็ไม่ติดอันดับเหรียญทำ เหรียญที่ราคาขึ้น ก็จะมี top loser ด้วยเห็นไหม เหรียญ kub ก็กลายเป็นเหรียญลงละลงไป40กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาตอนขึ้นถ้าเราทำกำไรได้เรารีบทำกำไร แล้วก็เวลาสมมุติว่ามันลงเนี่ยถ้าลงจนขีดสุดแล้วดูกราฟเนี่ยมันแนวโน้มจะขึ้นอีกรอบแล้วค่อยซื้อนะฮะ เนี่ยครับนี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างคร่าวๆของการ ที่มาของการ อะไรนะที่ผลิตเงิน ที่ผมจะตั้งชื่อคลิปว่าที่ผลิตเงินคลิปวันก่อนผมเคยตั้งชื่อว่าเครื่องจักรผลิตเงินนั้นก็เคยทำมาแล้วอันนี้คือที่ผลิตเงิน ที่ผลิตเงินไม่ได้มีอยู่แค่ bitkub ไม่ได้มีอยู่แค่ k-my funds ไม่ได้มีอยู่แค่โปรแกรม streamingpro สำหรับเล่นหุ้น แต่มีอีกทุกโปรแกรมอีกหลายโปรแกรมที่แต่ละท่านมีความถนัดแตกต่างกัน อย่าง Easy Invest ผมก็ลง ผมก็ทยอยลงไปแบบ DCA บางทีเบื่อๆเราไม่อยากลงเราก็ stop ไป หรือว่าเรามีเรื่องต้องใช้ตังค์เราก็ stop ไว้แล้วก็เอาไว้ลงเดือนถัดไปก็ได้ เรามีสิทธิ์เลือกหุ้นได้ไออีกอันหนึ่งคืออะไรล่ะ ไออย่าง Finnomena แอปนี้ผมก็ลง คือจะบอกว่าการลงทุนของเราหรือการทำที่ผลิตเงินของเราเนี่ย เราสามารถทำได้โดยไม่กระทบงานประจำของเรา อยู่ที่แต่ละท่านจะเจอ ตัวจริงของท่าน ว่าท่านชอบอะไรเมื่อไหร่เท่านั้นเอง ถ้าเมื่อท่านเจอตัวของท่านแล้ว ท่านก็จะไม่ต้องมานั่งกังวล ว่าเอ้ยจะมีเงินพอถึงสิ้นเดือนหรือเปล่า เพราะว่าท่านเจอแล้วว่าท่านทำอย่างนี้มันจะได้ตังค์ไม่เบียดเบียนตัวเองและไม่เบียดเบียนสังคม ไม่เบียดเบียนผู้อื่นครับ ทำให้ตัวเองมีความสุขคนรอบข้างก็มีความสุขไปด้วย เมื่อเราลืมตาอ้าปากได้ เราก็สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ต่อไปครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกท่านครับ เพราะนั้นเราทำตัวเองให้ยืนหยัดได้ก่อน แล้วก็เราถึงจะช่วยคนอื่น เหมือนเข้า ขอโทษที เหมือนจะช่วยคนจมน้ำอ่ะ ถ้าตัวเอง ยังว่ายน้ำไม่เป็นไปช่วยเขาก็กอดคอกันจมทั้งคู่ เพราะนั้นเราต้อง ยืนหยัดตัวเองให้อยู่รอดแล้วเราจะได้ แบ่งปันคนอื่นต่อครับ ก็ ผมก็ ถือโอกาสแบ่งปันแนวคิดประสบการณ์ชีวิตไปด้วยครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเดิมๆอะครับ <laughs> ที่ทุกท่านรู้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าผมก็มา เหมือนกับ อะไรนะ กระตุ้นหรือ ทำให้ท่านที่มีแนวคิดเช่นนี้อยู่แล้วในหัวใจก็เกิดความตระหนักในการ ใช้ชีวิตนะครับแล้วก็ข้อสำคัญลงทุนอะไรก็ตามอย่าโลภมากนะครับนั่นแหละคือข้อสำคัญเลย ยิ่ง บิตคอยน์ช่วงนี้มันจะขึ้นมากใช่ไหมครับ เหรียญไหนที่ขึ้นมากๆเนี่ยแล้วท่านเกิดความโลภอยากจะได้กำไรเยอะอยากจะได้เงินเยอะๆเนี่ยครับท่านก็จะมักจะเอาเงินทุ่มไปลงเหรียญนั้นมากๆซึ่งแท้ที่จริงแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะปังเสมอไป ท่านก็ต้อง ทยอยลงนะครับอย่าไปลงทีเดียว เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยพอขาดทุนไม่มีใครช่วยท่านนะครับผมเองก็ช่วยไม่ได้ครับ <laughs> ก็ได้แต่ช่วยให้กำลังใจอย่างที่ทำคลิปทุกวันนี้แหละครับ <laughs> ครับ ขอบคุณที่ตามรับชมช่องปั้นน้ำเป็นตัวคุณครับ ปั้นน้ำเป็นตัวคุณปั้นคุณให้ทำเป็นแก้ไขสิ่งจำเป็นในชีวิตครับ สวัสดีครับ